นะครับ สวัสดีนะครับกับผมนะครับมิสเตอร์ SparkNet นะครับนะฮะไม่สงสัยว่าทำไมผมถึงไม่อยู่ตรงหน้าให้เลือกนู่นเลือกนี่นะฮะพอดีวันนี้ผมเอาจริงนะเอาจริงจริง คือแบบไม่เล่นแล้วอะเล่นไม่ได้แล้วช่วงนี้ไม่ไม่ได้ชีวิตเรามันต้องจริงจังบ้าง ไม่ใช่จะมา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 เล่นอย่างเดียวไม่ใช่ได้ใช่ไหมบ๊อบวะบอกอืม นี่ จะเล่นมากเกินแล้วนะบ๊อบนะอืมรู้ไหมรู้ไหมหมอต้องเสียเวลามาหาบ๊อบเนี่ยแม่งป่วยอยู่คนเดียวเนี่ยโรคหาเหี่ยวของของบ๊อบนะครับตอนนี้โอ้โห เอ้านี่กูทำมั่วเนี่ย โอเครู้สึกว่า part นี้มันจะให้ผ่าตัดสมอง นะครับเพราะว่าในตู้โถนี้ก็มีสมอง มันคงจะ มันคงมันคงจะไม่ยากอะไรนะฮะสำหรับตอนนี้ มันคงจะไม่ยากอะไรโอเค แต่มือกูบังคับยากมากครับตอนนี้ โอเคครับ โอเค อืมอืมอืมมึงยากอะอืมอะไรกูวะ ฮะฮะฮะ หืมฮะค่อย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 ๆลูด บีบชิมครีมจุ่มนม โอ้โหเลือดลดไวมากบ๊อบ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 อ้าบ๊อบ อ้าวโอ้โหสมองติดนิ้วอะไรวะเนี่ย โอ้โหหลอนหลอนเลยบ๊อบบ๊อบบ๊อบสมองติดอะไร อืม กูจับไม่ได้หรอบ๊อบแล้วเลือดมึงไหลเป็นน้ำแล้วไหนอะเลือดเลือดสมองมึงมีแค่นี้เหรอฮะฮะไอสมองกลมไอสมองลูกบอลสมองมันมึงมีแค่นี้วะฮะแล้วมึงแล้วมึงจะตายแล้วนะฮะกูจะตัดสมองมึงยังไงครับ ช่วยบอกกูทีเถอะกูจะตัดสมองมึงยังไงบ๊อบ บอกกูที เราอ๋อเอาหูยของเล่นใหม่ ขวานโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบขอช่วยชีวิตบ๊อบก่อนได้ไหม นี่ไง สมองมึงเต้นระบำเลยโอเคไม่เป็นไร โอ้ part นี้มันจะ มันจะรู้สึกมันจะง่ายเกินไปไหมครับ โอเคถ้า part นี้จบไวผมถ้าถ้าผ่าหัวนี้มันจบไวผมจะแถมให้แล้วกัน กูจะเอาค้อนฮะกูจะเอาค้อนอ้าว บ๊อบขอโทษหมอขอโทษนะบ๊อบนะครับผมหมอขอโทษ หมอไม่ได้ตั้งใจทำบ๊อบเลยอะบ๊อบอะ อ้าว อ้าว หน้ามึงไปแล้วบ๊อบ ให้หมอตอก ให้หมอตอกกะโหลกหน่อย ทำไมกะโหลกมึงเรียบจังวะบ๊อบฮะ มึงโกนหัวแล้วอุ้ยบ๊อบอุ้ยบ๊อบใจเย็นนะหมอขอโทษหมอขอโทษบ๊อบหมอขอโทษอืม ทำไมมันตอกยากจังวะ เอ้ย เฮ้ย บ๊อบหมอขอโทษหมอขอโทษบ๊อบบ๊อบแล้วกูเอ้ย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 ชิบหายแล้วนี่ไงล่ะชิบหายแล้วครับบ๊อบครับ กูบอกว่าชิบหายแล้วบ๊อบกูบอกว่ามันชิบหายแล้ว เลือดมึงลดไวมาก โอเค เนี่ยแหละพอ เราคงจะช่วยชีวิตบ๊อบทัน บ๊อบกูขอจับหัวมึงหน่อยเด้ เอ้ย ติด ติดมือกูเหรอมึงติดมือกูเหรอบ๊อบ งั้นตบเดี๋ยวตบเดี๋ยวตบเกรียนแตกนะบ๊อบนะโอเคเราจะไม่ทำร้ายคนไข้นะฮะเราก็จะเอา เออเราจะเอาอะไรดีนะ แล้ว สว่าน เอาสว่านนี้ ไปตัด แล้วกูขยับมือไม่ได้โอเคขยับไปละ อ้าว สว่านคาคาสมอง หมุนติ้วติ้วติ้วอย่างกับสายลมเลยอ่ะเฮ้ย เอ้ยบ๊อบเอาจริงนะเว้ย โอเคเราจะไม่รู้พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะฮะ สำหรับตอนนี้เราก็จะ ค่อยๆทำ ของอะไรชีวิตของเรามันเล่นเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับเราก็ต้อง เราต้องเล่นเล่นบ้าง เล่นบ้างเตาะบ้างค่อยๆมันต้องค่อยๆอย่างนี้สิบ๊อบนะ มันต้องค่อยๆอย่างนี้นะบ๊อบบ๊อบ อืม สมองทำไมมึงไม่มึงไม่มีผมเลยเหรอบ๊อบฮะฮะสมองสมองมึงไม่มีอุ้ย เลือดยังเลือดยังคงที่โอ้โหหมอเริ่มโหดแล้วบ๊อบนะหมอหมอเริ่มเชี่ยวชาญนะฮะ หมอเริ่มเชี่ยวชาญแล้วเมื่อเมื่อได้มาผ่าตัดบ๊อบหมอจะเริ่มเชี่ยวชาญขึ้นเรื่อยๆนะบ๊อบว่า ชีวิตมึงชีวิตมึงมึงไปรวยมาจากไหนวะอ้าว มึงมึงไปรวยมาจากไหนวะบ๊อบฮะมึงไปรวยมาจากไหน จะบอกหมอบอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยบ๊อบมึงชิบหาย ชิบ ชิบหาย โอเคบ๊อบหมอจะผ่าบ๊อบแค่นี้พอ อ่า อืมชีวิตมึงขี้โรคเหรอ อืมขี้โรคอะบ๊อบอืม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 แล้วแล้วกูหยิบอะไรมา ทำไมสมองมีอยู่แค่เนี้ยบ๊อบแล้ว ขอจับหน่อยดิบ๊อบ บ๊อบ อ๋อสงสัยต้อง ต้องผ่าตรงนั้นออกโอเค มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะฮะที่การที่จะผ่าไส้ติ่งไส้ติ่งอักเสบของบ๊อบในสมองนั่นเองนะฮะ เข้าไปดิ เข้าไปนิดนึงเข้าไปนิดนึงเข้าไปนิดนึงผ่าผ่าผ่าจิ้มเข้าไปจิ้มไปดิ อ้าวมึงจิ้มอะไรอ่ะ บอกมึงจิ้มเส้นนี้ มือกูกูเข้าไปไม่ได้บ๊อบ บ๊อบชิบหายแล้วมือกูเข้าไปไม่ได้ครับบ๊อบฮะ เฮ้ยมือกูเข้าไปไม่ได้บ๊อบไอ้ห่าเอ้ยบ๊อบช่วยกูด้วย ไอ้บ๊อบ โอ้ย เฮ้ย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 ท่านี้ท่านี้ท่านี้ได้อยู่ ท่านี้ได้อยู่บ๊อบ บ๊อบ บ๊อบโอ้โหบ๊อบ บ๊อบเฮ้ยกูตัดไม่ได้บ๊อบช่วยกูด้วยบ๊อบครับโอ้ยได้แล้วได้แล้วเย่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 บ๊อบบ๊อบบ๊อบให้ความร่วมมือกับหมอดีมากเลยฮะตอนนี้บ๊อบกูต้องรีบเปลี่ยนแล้ว กูต้องรีบเปลี่ยนแล้วบ๊อบ บ๊อบบ๊อบช่วยกูด้วยบ๊อบอย่าเพิ่งตายนะบ๊อบนะแล้วฝามึงมาขวางอะไรวะ โอเคบ๊อบ หยิบไม่ได้บ๊อบบ๊อบให้ความร่วมมือกับหมอหน่อยบ๊อบบ๊อบให้ความร่วมมือกับหมอหน่อยบ๊อบ แล้วกูหยิบไม่ได้บ๊อบแล้วเลือดมึงก็ลดเรื่อยๆนะบ๊อบนะ สมองให้ความร่วมมือกับหมอหน่อยนะสมสมองโอเคหยิบได้ละ หยิบได้แล้วหยิบได้แล้วเย่เย่หยิบได้แล้วอุ้ยอุ้ย เป็นการผ่าตัดที่เร็วมากเลยนะครับอ่า ในเมื่อจบเราจบเร็วกันขนาดนี้แล้วก็เอ่อ คงต้องเล่น เราจะแถมให้นะครับสำหรับตอนนี้เราก็รู้สึกมันจะมันจะเร็วมันจะเร็วไปหน่อยไหมมันจะโอเค เราจะเอาให้ดิสนี้ เราก็จะไปปาทิ้งโอเคนะฮะเราก็จะเอาอันใหม่นี่ นี่คือผลงานของเราผลผลงานของเราใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใหม่ โอเคใส่ไปแล้วนี่ เอ้ย อะไรวะฮะโต๊ะมึงจะเรียบร้อยไปไหนฮะมึงเล่นเกมมึงเล่นมึงเล่นโต๊ะหมอนี่โทรมาแล้วโอเคเราจะรับสาย สวอ้าวสวัส สวัสดีฮัลโหล
Hi there, how you doing, Nigel? Um, not that it's any of my business, but last time I saw you, you did seem to be cutting quite a lot of drugs.
มึงพูดอะไรมึงพูดอะไรครับ กูกู กูฟังไม่รู้เรื่องกูฟังไม่รู้ เรื่องมึงเข้าใจ
I'm slightly worried about you, my friend.
กูฟังไม่รู้เรื่องครับอืม
Anyway, see you later.
โทรศัพท์มึงอะไรวะฮะมึงอะไรวะฮะโต๊ะมึงอะไรฮะโอเคนะฮะเราจะเล่นกันต่อเลยดีกว่านะครับ
Bye.
อ่า อันนี้แบบ อ้าวชิปให้ อยู่บนรถซะด้วย เอ้ย เอ้ย มึงอะไรวะโอ้ยเอ้ยประตูเปิดประตูเปิดชิบหายประตูเปิดแล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้โหผ้า ไม่ต้องเปิดเลย โหแล้ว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 มันกระเด็นนู่นกระเด็นนี่มาแล้วบ๊อบบ๊อบเสียหายไหมบ๊อบบ๊อบตอนนี้หน้าบ๊อบ เฮ้ย อ้าว บ๊อบแดกน้ำให้แล้วเหรอ นาฬิกานาฬิกามึงอะไรวะฮะฮะฮะกูหยิบค้อนครับ เอ้ยโอเคได้โอเคได้เรียบร้อยแล้วกูเด้งไปเลยครับกูได้ค้อนแล้ว โอเคนะครับตอนนี้ กูไม่ทำอะไรเลยบ๊อบนะแม่งเลือดเหลืออยู่สี่พันสี่แล้ว ตอบไม่ได้เลยเนี่ย บ๊อบช่วยช่วยช่วยหมอด้วยบ๊อบ มันให้มันให้เปลี่ยนอะไรวะ กูตอบไม่ได้บ๊อบ บ๊อบกูตอบไม่ได้นะฮะ ไอ้บ๊อบช่วยหมอด้วยบ๊อบ หมอยอมแล้ว ช่วยหมอด้วยรถมึงขับแรงจริงเลยใครแม่งขับวะ ฮะฮะ มึง มึงเลียนแบบเดอะฟาสเหรอ มึงเลียนแบบอ้าว ก็ อืม โอเคเฮ้ยประตูปิดแล้วเย่ประตูปิดแล้วประตูปิดแล้วเย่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 ประตูปิดแล้วแล้วเลือดมึงเหลือเก้าร้อยโอเค หมอจะพยายามช่วยบ๊อบอย่างที่สุด จะจะช่วยบ๊อบอย่างที่สุดเลย บ๊อบ ไอ้บ๊อบยังยังทันอยู่บ๊อบแล้วกูหยิบไส้มึงกูหยิบ นี่แหละเยี่ยม บ๊อบ เอ้ยเอ้ยมือกูมือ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 โอ้ย ขึ้นลูกระนาดด้วย อืมอืมหยิบไม่ได้ครับบ๊อบอืมโอเคบ๊อบครับ สำหรับช่วงเฮ้ยมือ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 โอ้โหบ๊อบ บ๊อบหมอขอสู้ตายบ๊อบนะ บ๊อบสู้ตายบ๊อบเย่บ๊อบบ๊อบเป็นคนสู้ตายนะฮะบ๊อบครับโอเคนะครับหมอครับก็ต้องขอจากบ๊อบไปเพียงเท่านี้นะครับหมอรักบ๊อบนะครับ บ๊อบ I love you หมอต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะสำหรับช่วงนี้หมอก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับพอดีว่า อันนี้มันคงจะยากน่าดูเอาไว้ต่อ part หน้าแล้วกันนะครับหมอรักทุกคนเนี่ย หมอรักบ๊อบนะบ๊อบ bye bye สู้ตายเย่ เย่ บ๊อบสู้ตายตายสักทีดิบ๊อบ บ๊อบตาย โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ สำหรับคลิปหน้าเราค่อยพบกันใหม่ดีกว่านะฮะสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดี